น้ำมันน้ำมัน เข้าครัวบ่อยๆหน่อยหน่อยนะครับเพราะว่าช่วงนี้ดอกไม้ ยังไม่ค่อยจะออกดอกกันเท่าไหร่ปลายฤดูปลายหน้าร้อนนะตอนนี้ ก็มีมีบ้างแต่ก็ไม่เยอะก็เลยยังไม่ถ่ายทำให้ชมกันเดี๋ยวเข้าครัวดูอาหารการกินของแซ่บๆกันก่อนเนาะ คุ้มบ้าง ไทยก็งี้เนาะ ดูของ เมจี้ซอสเมจี้ขาวไปหน่อย ครับซอสดำไปหน่อย ข้าวลงไปคลุกก่อนเลย ลุงลุงทำเยอะเลยนะทำทีนี้ทานได้หลายมื้อเลยแหละ เพราะว่ามีเวลาทำอาหารครับให้ทำเป็นให้มันคุ้มไปเลย แล้วจะใส่ กุ้งกับหอยลงทีหลังเพราะเดี๋ยวจะเละ หอย ก็จะใส่ โหระพาน้ำน้ำโหระพา ลงไปพร้อมกุ้งเลย นะคลุกเข้ากันไป มาที่แล้ว โอ้ฉ่ำๆครับกุ้งตัวใหญ่ๆ ข้าวผัด มันหัวกุ้งครับ พร้อมเสิร์ฟแล้วพร้อมเสิร์ฟนะ ได้ที่แล้วได้ที่แล้วเดี๋ยวขอ แต่งนิดหนึ่ง โอ้ เผ็ดๆเลยครับเผ็ดๆเลย โอ้ได้ ต้นหอมผักชี ไปขัดมะนาว <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตเอามะนาวแป๊บหนึ่ง โอเคครับเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นไงบ้าง ข้าวผัด มันหัวกุ้งครับแล้วก็ใส่กุ้งใส่ หอยแมงภู่ตัวใหญ่ๆเลยเห็นไหมน่าทานไหมครับน่าทานไหมเอ่ย <laughs> โอเคนะครับผม ไปลุงหนวดก็ขอขอฝากกดแชร์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะ เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ